นะครับชมการถ่ายทอดสดบอลทีมชาติอุ่นเครื่องนะครับนัดฟีฟ่าเดย์ซึ่งเป็นเกมพบกันระหว่างฮ่องกงพบกับไทยนะครับ โดยมีคุณสมยศแดงยวนและผมโยธินาลิกเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ ช่วงที่มีการเคารพเพลงชาตินี่ ก็มี ธงชาติไทยผืนใหญ่ด้วย ไทยได้เอาครับชนาธิปพลิกหลบมาได้ชนาธิปยังโดนเบียดอยู่ชนาธิปเรียกฟาวล์ได้และจังหวะนี้โอ้โหเหลืองแรกมาเร็วเลยครับห่วงหยางครับกัปตันทีม
หัวอย่างนะครับคุณกัปตันทีมของ ฮ่องกงนี่ครับเอาไม่อยู่ครับพยายามดึงจังหวะแรกแล้วครับต้องจังหวะ2นะครับถึงตามมา
ออกบอลมาจังหวะนี้เอาครับเฉลิมศักดิ์ให้มานิโคลัส ชานรงค์ มาที่สารัตแล้วไปที่ชานรงค์เปิดเลียดเข้ามาชานรงค์ยิงเทียศิลป์แปะต่อคืนกลับมาให้ชานรงค์ยิง บอลออกมาทางด้านขวาหาจังหวะอยู่พิธิวัฒน์ ลากตัดเข้ามาแล้วยังไงฝากคืนให้สารัต นิโคลัสลองปั่นเข้ามาธีรศิลป์มงโอ้โหชนคานโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับทีมชาติไทย ไทยทุ่มเข้ามาธีรศิลป์แปะต่อชนาทิพย์ไหลต่อมาสุภโชคไหลมาธีรศิลป์แดงดาโอ้ย บอลขึ้นมาของไทยทำชิงเอาเสียบอลไปให้กับทางฮ่องกงเอาละครับจังหวะนี้ของทางฮ่องกงเปิดเข้ามาฉัตรชัยก็ยังออกมาได้เร็ว ก่อนที่จะถึงแมตช์ออนนะครับ นิโคลัส ชานรงค์ ไหลบอลคืนกลับมาจังหวะนี้ลองยิงไกลโดยพิธิวัฒน์โอ้โหต้องปัดทิ้งออกไปอีกครับ โอ้โห เล่นเร็วกันมาจังหวะนี้ไหลเข้าช่องมาแมตช์ออยิงลูกนี้โอ้โหไปติดบล็อกเฉลิมศักดิ์ครับ โอ้โหเกือบจะได้ลุ้นเหมือนกันครับ บอลมันยังไม่ไปไหนแมตช์ออมา แล้วก็ลูกนี้ไทยปั๊มแย่งเสียบอลไปให้กับวองไวไหลบอลออกมาทางด้านซ้ายเอาละครับจังหวะลุยขึ้นมาของทางฮ่องกงลูกนี้มองไปแมตช์ออเปิดมาแล้วก็โอ้โห แย่เท้าสไลด์ครับเลิศศรีซุนแต่ว่าไม่โดนนะครับ เอาครับไทยขึ้นเกมมานิโคลัส ขวางเข้ามาตรงกลางสารัต ฝากเข้ามาธีรศิลป์ชนาทิพย์หยอดให้สารัต แปะลงแล้วยังไงครับคืนนิโคลัสเลือกเป้าไหนเลือกเปิดมาธีรศิลป์โอ้โห ชานรงค์ เปิดมาให้ธีรศิลป์แดงดา 1-0 โอ้โห โอกาสเดียวของไทยตอนนี้ครับธีรศิลป์แดงดานาทีที่ 63 ไทยขึ้นนำฮ่องกงแล้วครับ 1-0
โอ้ครับดูครับบอลจากริมเส้นด้านขวาครับต้องชมครับชนรงค์พงศิแก้วครับจ่ายลูกนี้ทะลุช่องนะครับแล้ววิ่งโฉบมาเอาของธีรศิลป์แดงดาแล้วจิ้มยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห1-0ครับนาทีที่63ครับดูครับจังหวะปิ้นบอล แล้วก็วิ่งมายิงตามน้ำเลยนะครับของธีรศิลป์แดงดานะครับ
ก็พยายามจะเร่งเร้านักเตะตัวเองนะครับให้ทำประตูตีเสมอให้ได้หูจิ้งหมิง ทุ่มไกลเข้ามาบอลตก ยังเคลียร์กันไม่ขาดอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วสุดท้ายมาเข้ามือของชัดชัย ชนาทิพย์ เปิดมาตรงกลางโอ้โหลูกนี้บอลมาเลยมาถึงธีรศิลป์ตอกส้นมาโอ้โหลูกนี้ปฐมพลไปแต่ว่ามีจักริดโอ้โหจังหวะมายิงนี่ก็ยังโดนบล็อกเอาไว้ได้นะครับโดยยัวเชิญนำ ไหลสั้นๆบอลกลับมาที่กฤษดาจังหวะเดียวแม่นเลยเอาครับชนาทิพย์ ไหลมาเอาครับลูกนี้ปฐมพลโซโล่คนเดียวไหมปฐมพลกระชากเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เข้าตะข่ายข้างตะข่ายครับ เรื่องนกหาง ออกมาที่จูหญิงจือ ขึ้นมาทางซ้ายครับวองซีโฮไหลเข้ามาตรงกลางเอาละครับจังหวะนี้มาหาจังหวะอยู่แล้วปั่นโอ้โห บอลมันข้ามคานไปครับชางเฮยิน
โอ้โห
ที่ผ่านมาแต่โห จูหญิงจือเปิดเข้ามาบอลตกมายังพยายามแถวสองยิงไปไหน
เอ้า
โอ้โห วองซีโฮครับ วีระเทพ เปิดมาเอาธีรศักดิ์มาอีกทีธีรศักดิ์แต่งมาธีรศักดิ์ยังได้ธีรศักดิ์ลูกนี้จิ้มโอ้โหไม่ผ่านครับแม่ยับพุงไฟนี่แกรับติดเลย ฮ่องกงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับช้างเฮยิน ขึ้นทางซ้ายเฮยิน โยกตัดมาตัดแล้วคืนกลับไปวองซีโฮหยอดโด่งๆเข้าไปลูกนี้ได้มงโอ้โหฉัตรชัยก็ยังคว้าได้ครับลูกมงของแมตต์ออ วองซีโฮยัดเข้ามาตรงกลางชางเฮยินออกไปที่วองซีโฮเปิดด้วยซ้ายลูกนี้แล้วก็โอ้โหพยายามฟ้องแฮนด์บอล ผู้ตัดสินไม่ให้ครับให้เป็นแค่เตะมุมโอ้โห
โอ้โห
ดีแล้วเกมที่ไม่มี VAR
เปิดมาของวองซีโฮครับแล้วบอลหมุนแล้วมงเช็ด
ก็เก็บแขนนะครับเฉลิมศักดิ์
ใช่ครับ
ทุ่มเข้าไปมงแล้วก็เคลียร์ยังไม่พ้นอันตรายแมตต์ออมงไปอีกทีหนึ่งมงมาลูกนี้รับได้แล้วชัดชัย จูหญิงจือเปิดเข้ามาไทยมงได้และไม่ทันครับแม่นึกว่าชนาทิพย์จะได้สวนสักครั้งหนึ่งจบเกมครับทีมชาติไทยบุกมาชนะฮ่องกงไปได้1-0นะครับ